สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้ Flower&Garden by Ponchanok นะคะ วันนี้วันหยุดค่ะนะคะ สัปดาห์สุดท้ายของ เดือนมิถุนายนนะคะ ในช่วงของเดือนนี้จะพบว่าปลายฝนนะคะ ฝนเริ่มที่จะ มีลมพายุมีมาเรื่อยๆนะคะ ส่วนหน้าบ้านครูตรงนี้ค่ะสวนตรงนี้จะถูกแดดนะคะในช่วงเช้าบ่ายๆมาแดดร่มลมตกก็จะร่มรื่นนะคะด้วยว่าอยู่ใต้ต้น ปาล์มน้ำมันต้นเดียวของบ้านปาล์มน้ำมันแล้วก็ มีต้นมะพร้าวด้วยนะคะ จะถูกแดดช่วงเช้าค่ะตรงนี้จึงทำให้บอนนั้น ในช่วงเย็นมาก็จะสดชื่นในเรื่องของเขาไม่ได้ถูกแดดช่วงบ่ายนั่นเองแดดก็จะพอดีนะคะสำหรับ การปลูกต้นบอนนะคะเช่นเดียวกันในมุมนี้มุมตรงนี้ค่ะ จะถูกแดดในสายๆนิดนึงเพื่อเหมาะสมว่าชวนชมชอบแดดนะคะจันผาชอบแดด มีอ่างบัวทั่วๆไปก็ชอบแดดเช่นเดียวกันฉะนั้นคุณครูจึงต้องตั้งไว้ที่แจ้งนะคะที่สามารถที่ แดด ไปถึงในช่วงของสายๆของวันนะคะ ต้นไม้แต่ละชนิดจะมีนิสัยที่ไม่เหมือนกันนะคะก็ ทุกท่านจะต้องค่อยๆเรียนรู้ในเรื่องของแสงแดดนะคะ การปรับทิศทางของแดดนะคะไม่ใช่ว่าเราจะยกต้นไม้ไปไปมามาไม่ใช่นะคะเราต้องศึกษาดูก่อนว่าอะไรควรที่จะวางตรงไหนนะคะช่วงของเดือนไหนแดดจะส่องถึงตรงไหนนะคะแดดสามารถเปลี่ยนทิศทางไปได้ตามวันเวลานะคะในช่วงของในแต่ละเดือนก็จะไม่เหมือนกันแดด ทางทิศตะวันออกก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆร่มเงาก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆฉะนั้นเป็นช่วงของทุกท่านที่ จะต้อง รู้จักการปรับนะคะปรับให้ต้นไม้นั้นได้อยู่แดดบ้างนะที่โล่งที่แจ้งบ้างในร่มบ้างนะคะตามสภาพค่ะวันนี้หัวข้อค่ะ Flower&Garden by Ponchanok มาพบท่านในหัวข้อที่ว่าการตกแต่งกอบอนสีค่ะเดี๋ยวเราไปดูกัน ในการปลูกเลี้ยงบอนสีนั้นท่านจะต้องเข้าใจในเรื่องของการบำรุงต้นนะคะการดูแลต้นเช่นเดียวกันนะคะช่วงนี้วันนี้คุณครูจะมาแนะนำค่ะในเมื่อเราปลูกบอนสีนะคะในช่วงของในแต่ละต้นเขาก็จะมีการพักใบหรือทิ้งใบนะคะเมื่อถึงเวลาของเขาก็คือใบแก่นั่นเองอย่างเช่นต้นนี้ค่ะเห็นไหมคะใบเหลือง นะคะใบเหลืองมากเลยแล้วก็ในช่วงนี้ ท่านสังเกตดูในสวนนะคะ ทุกท่านไปสังเกตดูในสวนจะมีโรคเกิดขึ้นแล้วค่ะโรคของบอนสีอีกชนิดหนึ่งก็คือนี่ค่ะ เป็นราสนิมนะคะตัวนี้ นะคะเป็นราสนิม ไม่รู้ว่าเนื่องจากอากาศหรือเปล่า นะคะใบเขาก็จะแห้งกรอบไปแบบนี้ มีค่อนข้างเยอะนะคะแต่ก็ต้องทำใจค่ะเราไม่ได้ใช้สารเคมีนะคะวิธีการแก้ก็คือแค่ตัดทิ้งค่ะนะคะตัดทิ้งเท่านั้นดูหลายๆต้นตอนนี้คุณครูเจอแล้วค่ะเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ในเรื่องของ ราสนิมนั่นเองนะคะแล้วก็พี่หนอนค่ะนะคะทำอย่างไรจะดูแลกอบอนสีให้เป็นกออย่างสวยงามนะคะคุณครูจะต้องตัดกิ่งเกือบจะทุกวันค่ะนะคะมีเวลาก่อนไปโรงเรียนนะคะสัก30นาทีนะคะคุณครูก็จะถือกรรไกรอันนึงนะคะ ตัดกิ่งใบ ที่ พูดถึงว่าแก่ชราลงนั่นเองนะคะใบเหลืองๆนะคะ อย่างเช่นต้นในต้นนี้ค่ะ ใบเหลืองนะคะก็ต้องทยอยตัดทุกๆวันนะคะเพื่อตัดเพื่ออะไรเพื่อตกแต่งกอเขาให้สวยงามและหนึ่งไม่ ใบที่เน่าถ้าเรายังปล่อยทิ้งไว้จะเป็นอาหารของหอยทากอะค่ะสำคัญมากนะคะ หอยทากจะค่อย จะมาคอยกัดกินใบที่เน่าเปื่อยนั่นเองนะคะนี่ก็เป็นสาเหตุนะคะอีกชนิดหนึ่งค่ะพี่หนอน เห็นไหมคะ หนอนตัวนี้ ใบพรุนเลยค่ะ เราคุณครูไม่ทัน ได้พลิกใต้ใบดูนะคะก็ สภาพที่เห็นค่ะ เขาก็มากินโดยที่เราไม่รู้ตัวทำให้บอนนั้นเสีย นะคะเสียหายนะคะอย่างเช่นใบนี้ค่ะถ้าที่คุณครูทิ้งไว้ที่ใต้โคนแบบนี้ค่ะเดี๋ยวก็ หอยทากหรือหอยทากเนาะมีทั้งก้นแหลม นะคะก้นแหลมก้นมนนะคะเยอะแยะไปหมดก็จะมาแทะกินนะคะ เดี๋ยวเราค่อยตัดออกนะคะ ค่ะในชุดนี้ ในกองตรงนี้นะคะคุณครูเมื่อเช้า ได้ตัดออกนะคะทั้งหมดเลยนะคะ ข้อสำคัญของการตัดนะคะ ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ท่านห้ามทิ้งกองไว้นะคะ ห้ามทิ้งกองไว้ใกล้ๆกอบอนค่ะ เพราะอะไร เพราะหอยทาก จะมาลุมกินเดี๋ยวก็ลามไปถึงต้นกอบอนเช่นเดียวกันนะคะเนี่ยรอยหอยทากที่มาแทะแล้วก็ขี้ไว้นะคะก็แบบนี้ค่ะนะคะเป็นการตกแต่งกอบอนให้สวยงามขึ้นนะคะแล้วก็ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือเร่งให้ต้นบอนนั้นผลิตใบใหม่ขึ้นมานั่นเองนะคะถ้าเรา เห็นว่าต้นโทรมนะคะ ต้นโทรมแล้วนะคะท่านเปลี่ยนดินเสร็จสับเรียบร้อยนะคะ บอนสีก็พร้อมที่จะ แตกกอมานั่นเองในช่วงก่อนเดือนนี้ค่ะ ท่านสังเกตบอนของท่านนะคะที่ ใบไม่แตกใบใหม่นะคะไม่ฟื้นตัวไม่ยืดตัวไม่แตกกอนะคะลองสังเกตดูให้ท่าน ลองอันดับแรกก็คือสังเกตดูดินนะคะอย่างเช่นต้นนี้ ดูดินนะคะถ้าแน่นเกินไปเนี่ยค่ะต้นกระถางนี้ดินแน่นมากเลยหนึ่ง สามารถที่จะ บอกได้ว่าสภาพต้นบอนนั้นต้องการให้ท่านเปลี่ยนดินค่ะ2ใส่ปุ๋ยให้นิดนึงนะคะแล้วก็3แหละเราจะได้รู้ว่าขนาดหัวเขาเป็นอย่างไรหัวเขาเน่าไหมนะคะเห็นบอนนิ่งๆเงียบๆแบบนี้ท่านต้องรีบนำขึ้นจากดินนะคะแล้วก็เปลี่ยนดินให้นะคะเพราะว่าบางครั้ง มาพบอีกทีนึงนะคะหัวอาจจะเน่าก็ได้นะคะคุณครูเจอมาแล้วเมื่อวานนี้นะคะผ่า เลยจับมาผ่าซะเลยนะคะก็คือบอนนิ่งไม่แตกใบใหม่นะคะไม่ใบไม่เพิ่มกอไม่เพิ่มนะคะสงบนิ่งอยู่อย่างนี้ค่ะก็เลย คว่ำกระถางดูก็พบว่าหัวด้านล่างนั้นเริ่มเน่าแล้วนั่นเองนะคะก็ฝากท่านค่ะ ฝากทุกท่านค่ะเป็นความรู้นะคะในเรื่องของการดูแลบอนอีกอย่างหนึ่งนะคะฉะนั้นการเปลี่ยนดินนะคะ การฝากถึงการเปลี่ยนดินเปลี่ยนเติมใบไม้นั้นนะคะ ทุกๆ3เดือนท่านเปลี่ยนดินให้ก็ได้นะคะโดยวิธีการง่ายๆก็คือนำออกจากกระถางเนี่ยค่ะนำต้นนี้ออกจากกระถางเอาดินออกให้หมดล้างรากให้สะอาดนะคะแล้วก็ผสมดินตามสูตรค่ะก้ามปู1ส่วนนะคะปุ๋ย กำมือหนึ่งนะคะก็ แบบนั้นนะคะปุ๋ยคอกนะคะกำมือหนึ่งผสมกันดินอีกสักนิดหน่อยนะคะดินอีกนิดหน่อยนะคะในหนึ่งกระถางนั้นท่านก็ดูว่าจำนวนไหนพอดี แต่ส่วนของใบก้ามปูให้มากกว่านี้นะคะก็ล้างรากให้สะอาดนะคะเราล้างรากสะอาดเสร็จแล้วก็เอาลงดินใหม่ได้เลยนะคะเดี๋ยวเขาก็ฟื้นตัวมานะคะทำให้เราป้องกันไม่ให้หัวเน่าด้วยนะคะเดี๋ยว อีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่คุณครูจะไปให้ดูตัวอย่างที่คุณครูเปลี่ยนดินให้เขา ได้ประมาณ2สัปดาห์นะคะเขาเริ่มแตกใบใหม่แล้วมันเป็นยังไงมาดูกันค่ะ นะคะส่วนสวนแปลงตรงนี้ค่ะคุณครู เปลี่ยนดินขุยดินให้เปลี่ยนดินให้ใหม่นะคะใบไม้ให้ใหม่ในกระถาง นะคะทำให้เริ่มแตกใบก่อนหน้านี้ใบเฉาใบแห้งนะคะเขาเรียกว่าใบไม่สวยไม่สดเลยนะคะพอเปลี่ยนดินให้เนี่ยค่ะตรงนี้เริ่มแตกหน่อเริ่มแตกใบขึ้นมาแล้วค่ะหลอดใหม่ของว่า อันนี้ม่านนางพิมพ์ค่ะใบนี้คุณครูตัดทิ้งเลยนะคะเวลาท่านตัดทิ้งท่านไม่ต้องเสียดายค่ะนะคะเป็นการกระตุ้นให้ต้นได้แตกใบใหม่นั่นเองนะคะไม่ต้องเสียดายคุณครูก็จะนั่งตัดอย่างเงี้ยค่ะถือกรรไกรอันนึงตัดไปนะคะที่โคนลำต้นนะคะให้ชิด กับ โคนมากที่สุดนะคะเพื่อไม่ให้เขาเน่าค่ะต้นนะคะแล้วก็คีบออก มากองไว้เพื่อเอาไปกำจัดโยนทิ้งไกลๆนั่นเองนะคะเนี่ยเห็นไหมคะต้นนี้เมื่อครูเปลี่ยนกระถางให้ใหม่เปลี่ยนดินให้ใหม่ค่ะ ก็เริ่มสีสดขึ้นมาเห็นไหมคะ การใบม่านนางพิมพ์ค่ะนะคะ ใบไม้ด้านบนจะเป็น ยังเป็นใบๆอยู่เลยนะคะ ต้นไหนที่ มันไม่สวยก็ตัดทิ้งได้เลยค่ะอย่าเสียดายนะคะเราป้องกันโรคได้อย่างดีเลยนะคะนี่ค่ะใบนี้ไม่สวยครูก็ตัดออกแล้วก็คีบออกด้วยเห็นไหมคะเป็นราสนิมด้วยนะคะ ราสนิม เกิดขึ้นได้เนื่องจากอากาศค่ะร้อนมาก ชื้นมากนะคะ ชื้นมากไปก็จะ ล่มทิ้มกระเป๋านะคะ เนี่ย ตรงนี้ที่คุณครูตกแต่งให้ใหม่เขาก็จะเริ่มสวยงามขึ้นมานั่นเองนะคะเริ่มสวยละตอนนี้เริ่มทยอยที่จะตัดใบด้านล่างทิ้งนะคะเพื่อให้เขาได้ฟื้นตัวเร็วขึ้นนะคะวันนี้ Flower&Garden by Ponchanok ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กด